MrHotsia นะครับเที่ยวสะใจมาถึงจังหวัดเชียงราย แล้วก็ผมแนะนำร้าน กาแฟ ที่ หลายคนบนอินเทอร์เน็ตแนะนำมานะครับ ว่าเราชิมดูร้านนี้อยู่ข้าง โรงแรม สุขนิรันดร์ที่ผมพักเมื่อคืนนี้โรงแรมสุขนิรันดร์นี้ก็ไม่แพงนะครับ คือละ350นะครับ อยู่ตรงข้ามร้าน อาหาร ราชบุรีเนี่ยที่ผม กินข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อวานเนี่ยครับ ร้านนี้ก็เขาจะ ขายพวกกาแฟโบราณนะเป็นรถนะครับรถคันเหลืองๆเนี่ย แล้วก็จะเปิดเพลง คลอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะ นั่ง ฟังเพลงไปด้วยแต่ผมจะให้ดูบรรยากาศของตัวรถนิดนึงครับเขา มีอาหารเช้าน่าจะเป็นพวกของ ไข่กระทะอะไรพวกนี้นะผมว่านะ แล้วก็มีน้ำ ล้างแก้วล้างอะไรกันอยู่ริมๆนี่เลยครับ ดูเนี่ยมี ดูด้านหน้านิดนึงครับ ด้านหน้าเป็นยังไงครับ เขาเรียกว่าเป็น ป้ายกาแฟโบราณนะ พักชาติหน้ากาแฟรสอ๋อนี่ครับที่เพื่อนๆบอกว่ากาแฟรสเหลืองก็คือคันนี้นะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็จะไปเล่นกีตาร์ด้วยบางครั้งนะครับ ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ ร้านจะเปิดประมาณ 6:30 นะครับแถวแถวแยก หอนาฬิกานะครับข้างรถสุขนิรันดร์ที่ผมบอก ชมบรรยากาศกันนะครับ
หน้านี้เปิดสายนะครับหน้าหนาวก็ตี 5พอดีเมื่อวานผมลงกรุงเทพด่วน
อ๋อ
เพิ่งมาแล้วเหนื่อยมาก
อ๋อเขาคิดว่าเปิด เมื่อเช้ามา6 โมงยังไม่เปิดผมว่าทำไมไม่เปิดมีคนบอกว่า
อ๋อ ที่นี่จะเปิดตี 5
อ๋อ
นี่พอดีมีธุระหน้าทางกรุงเทพ
อ๋อ
มีตรงไปเลย <laughs> ไปแล้วกลับในวันเดียวเนี่ยเหนื่อย
อ๋อ
ยอม
ครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับเที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ